ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเส้นบางๆที่คั่นกลางระหว่างความคลั่งไคล้กับความหวั่นไหว บางครั้งครับมันก็เปราะบางจนน่าตกใจ เหมือนกับว่าเมื่อวานนะครับเรายังเห็นคนเข้าคิวรอซื้อของกันข้ามวันข้ามคืนอยู่เลย แต่พอมาวันนี้เนี่ยของสิ่งเดียวกันนะครับ มันกลับถูกวางทิ้งจนฝุ่นจับโดยที่ไม่มีใครเหลียวแลปรากฏการณ์นี้นะครับมันเกิดขึ้นจริงๆครับ และมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันคือเรื่องราวของความเชื่อมั่นที่กำลังถูกทดสอบอย่างหนักหน่วง ในวงการรถยนต์ไฟฟ้าแดนมังกรนี่เองครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ถ้าตอนนี้เราวาร์ปไปยืนอยู่ที่ศูนย์ส่งมอบรถยนต์ของ Xiaomi ที่กรุงปักกิ่งหรือจะเป็นที่เซี่ยงไฮ้เฉินตูก็ได้ครับ ภาพที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนั้นไม่ใช่โชว์รูมที่แบบว่าโล่งสะอาดตาแบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่มันจะกลับกลายเป็นลานจอดรถที่อัดแน่นไปด้วยรถรุ่น SU7 และ YU7 หลายร้อยคันจอดเรียงเสียดกันแบบไหล่ชนไหล่ชนิดที่แบบว่าไม่มีช่องว่างให้เดินหายใจ รถใหม่เอี่ยมอ่องที่ควรจะวิ่งโฉบอยู่บนถนนกลับต้องมาจอดตากแดดตากลมตากฝนฝุ่นหนาเตอะตะ บางคันนั้นก็จอดแช่อยู่นานจนเหมือนถูกลืมเลือนไปแล้วครับ เหมือนกับฉากในหนังที่เรานะครับได้เห็นรถจอดทิ้งร้างรอวันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นเลยแหมคิดแล้วก็น่าใจหายนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราครับย้อนเวลากลับไปแค่อีกอึดใจเดียว ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเองครับ ตอนนั้นเนี่ยกระแส Xiaomi Fever ร้อนแรงยิ่งกว่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันเสียอีกครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเขาขายรถได้กว่า 5,000 คันในเวลาแค่ 3 นาที ยอดจองก็ถล่มทลายเกือบแสนคันในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โอ้โห แฟนคลับบางท่านเนี่ยถึงกับไปกางเต็นท์แคมป์รอหน้าศูนย์เลย เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของรถคันแรกความรู้สึกตอนนั้นนะครับมันก็ไม่ต่างจากการได้บัตรผ่านเข้าสู่คลับลับของคนที่ทันสมัยที่สุดใครได้ขับนี่คือเท่ระเบิดระเบ้อเลย แต่ทว่าโลกเทคโนโลยีและธุรกิจนี้มันก็เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกาจริงๆเลยครับจู่ๆรับความตื่นเต้นก็ดิ่งวูบลงมาอย่างน่าใจหาย พร้อมกับการมีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานจริง เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยจนผิดสังเกต หรือเรื่องเล็กๆที่มันไม่เล็กอย่างมือจับประตูที่ดันมาเกเรขังคนไว้ในรถซะอย่างนั้นแหละ และทำเอาหลายคนนั้นสะดุ้งโหยงที่สุดครับคงหนีไม่พ้นค่าซ่อมแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชม ลองทายดูสิครับว่าเท่าไหร่ ในด้านของตัวเลขเองนะครับ มันก็พุ่งสูงไปกว่า 100,000 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 500,000 บาทนะครับ โอ้โห ราคาเนี่ยมันซื้อรถเก๋งคันเล็กๆ ได้อีกคันเลยนะครับเนี่ย แล้วพอเรื่องราวเหล่านี้ใช่ไหมมันเริ่มถูกพูดเป็นปากต่อปากไปแล้วนะครับ ผสมกับกฎระเบียบที่มันดูจะมัดมือชกอย่างการต้องจ่ายเงินสดเต็มจำนวนล่วงหน้าถึง 7 วันก่อนที่จะเห็นรถ มันก็เลยเกิดสภาวะที่นักจิตวิทยาเขาเรียกกันครับว่า ความลังเลสงสัยในหมู่มวลชน จากที่เคยแย่งกันซื้อตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าหลายคนเองก็ยอมทิ้งใบจองไปดื้อๆมีเคสหนึ่งนะครับที่มันน่าสนใจมาก แล้วก็สะท้อนวิธีคิดของคนยุคนี้ได้ดีเลยทีเดียว มีลูกค้าท่านหนึ่งครับเขาออกมาบอกว่าเขาอะยอมทิ้งเงินมัดจำกว่า 5,000 หยวนหรือประมาณ 25,000 บาทเลยนะครับดีกว่าที่จะต้องมารับรถที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาบอกครับว่าถ้ารับรถราคา 300,000 หยวนประมาณ 1.5 ล้านบาทนะครับแล้วก็ต้องมานั่งกังวลหรือไม่ก็โดนคนมองว่าพลาดแล้วเขายอมสู้แบบว่าเจ็บตัวแค่เงินหลักหมื่นแล้วก็จบปัญหาตรงนี้ดีกว่าได้เลยครับนี่คือจุดที่มันน่าคิดครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแล้วนะครับแต่มันคือเรื่องของหน้าตาทางสังคมและความสบายใจล้วนๆเลยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วครับตลาดรถมือสองของรุ่นนี้ก็เลยพลอยฟ้าพลอยฝนดิ่งเหวลงไปด้วยรถวิ่งไปได้แค่พันกว่าโลนะครับแต่ราคาก็หายวูบไปกว่า 50,000 หยวนหรือราว 250,000 บาทนะครับเรียกว่าขับออกจากศูนย์ปุ๊บเนี่ยเงินหายปั๊บเหมือนกับเสกมายากลเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นี้หรอกครับเพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมันจะมีอีกเพียบเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในโลกของธุรกิจและความสัมพันธ์ความรักกับการเลิกลามันห่างกันเพียงแค่เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆนะครับสถิติจากบรรดาบล็อกเกอร์สายยานยนต์ที่เมืองจีนเขารายงานตัวเลขมันก็ค่อนข้างน่าตกใจครับเพราะเขารายงานออกมาว่าอัตราการเทหรือว่ายกเลิกคำสั่งจองของ Xiaomi เองก็พุ่งสูงขึ้นไปแต่ระดับ 30-40% แล้วลองจินตนาการดูสิครับในแต่ละเดือนน่ะมีรถยนต์หลายพันคันที่ถูกผลิตออกมาแต่กลับกลายเป็นกำพร้าไม่มีใครรับไปดูแลซะอย่างนั้นแหละและที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับคือปฏิกิริยาของผู้คนในโลกออนไลน์ครับบนแพลตฟอร์มยอดฮิตอย่างเสี่ยวฮงชูซึ่งไต้หวันก็แบนไปแล้วครับหรือที่บ้านเราอาจจะคุ้นๆนะครับว่ามันคล้ายกับอินสตาแกรมผสมกับเลมอนเอกนั่นแหละครับจู่ๆมันก็เกิดมีกลุ่มชุมชนใหม่ขึ้นมาชื่อกลุ่มแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับว่ารวมพลคนเทใบจอง YU7 ฟังดูเหมือนกับเป็นกลุ่มบำบัดความอกหักเลยใช่ไหมครับสมาชิกในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเร็วทะลุ 400 คนไปแล้วและสิ่งที่เขาทำกันในนั้นนะครับไม่ใช่การมานั่งปรับทุกข์เฉยๆนะครับแต่เป็นการแชร์คัมภีร์หนีตายกันเลยทีเดียวมีทั้งเทคนิคการยกเลิกใบจองขั้นตอนทางกฎหมายหรือแม้กระทั่งการโชว์ใบเสร็จว่าฉันหนีไปซบค่ายอื่นแล้วนะซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นจังหวะของตาอยู่ในเมื่อ Xiaomi กำลังวุ่นวายคู่แข่งเขาก็ไม่รอช้าครับรีบกางแขนรับลูกค้าที่กำลังผิดหวังทันทีอย่างมีเคสหนึ่งครับที่แชร์กันให้ว่าเน็กเลยคือแบบว่าลูกค้าเขาทิ้งใบจอง Xiaomi แล้วก็หันไปซบ Buick Envision Plus แทนเท่านั้นยังไม่พอครับ Buick เขาป่ามากครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าน้องเสียค่าจองมาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ซับน้ำตาให้นะพร้อมกับเสนอเงินชดเชยให้อีก 5,000 หยวนราวๆ 25,000 บาทเรียกว่าขาดทุนกำไรไม่ได้ว่าแต่ได้ใจลูกค้าไปเต็มๆแต่ประเด็นที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของมหากาพย์เรื่องนี้จริงๆเลยก็คือเรื่องของการฟ้องร้องครับเดิมทีใครๆก็คิดใช่ไหมครับว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้เราตัวเล็กๆจะไปสู้อะไรไหวแต่เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยครับที่เมืองใหญ่ไฮโข มันก็ได้เกิดคดีประวัติศาสตร์ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อศาลจีนนั้นมีคำพิพากษาให้ชายหนุ่มท่านหนึ่งนะนามสมมุติแล้วกันครับว่าคุณหลีชนะคดี Xiaomi ในเรื่องนโยบายบังคับจ่ายเงินเต็มจำนวนก่อนเห็นรถ ผลก็คือคุณหลีครับได้เงินมัดจำคืน 5,000 หยวน ประมาณ 25,000 บาทครับ แถมศาลน่ะยังสั่งให้บริษัทจ่ายเงินค่าชดเชยเพิ่มอีก 10,000 หยวนตีกลมๆเลยก็ 50,000 บาทเลยครับ รวมแล้วก็ได้คืน 2 เท่า โอ้โห เนี่ยมันคือชัยชนะของคนตัวเล็กๆชัดๆเลยครับคำตัดสินเนี่ยมันสะท้อนวงการมากเลยครับ เพราะว่ามันไปจี้จุดอ่อนของโมเดลธุรกิจแบบขายฝันก่อนสร้างทีหลัง เข้าอย่างจังเลยทีเดียว กลายเป็นเชื้อไฟให้กับผู้บริโภคคนอื่นๆลุกฮือขึ้นมา อย่างบล็อกเกอร์คนดังในโตอินของจีนครับที่ชื่อว่าคุณฟานก็ได้ลุกขึ้นมาเป็นหัวหอกรวบรวมผู้เสียหายได้กว่า 242 คน ยื่นฟ้องแบบกลุ่มเลยทีเดียว ประเด็นหนักๆครับคือความไม่ชัดเจนในเรื่องของวันส่งมอบนั่นแหละ และความเสียหายที่ลูกค้าต้องแบกรับ ทั้งเรื่องของป้ายทะเบียนหมดอายุเอ่ยหรือภาษีที่มันเปลี่ยนไป แม้ทางบริษัทนะครับจะพยายามยื้อเวลาด้วยเทคนิคทางกฎหมายต่างๆ แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าศาลในหลายเมืองทั้งสู้โจวหางโจวก็ไม่เล่นด้วยครับปัดตกคำร้องเลื่อนคดีหมดเลย บางทีนะผู้พิพากษาเขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะ สถานการณ์ตอนนี้ครับมันก็เลยเหมือนกับเขื่อนที่กำลังมีรอยร้าวแล้วครับ เพราะยังมีคลื่นลูกใหญ่อีกระลอกก็คือกลุ่มลูกค้าที่จ่อจะยกเลิกคำสั่งซื้ออีกกว่า 8,000 คนเลยครับ ที่กำลังจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปร่วมวงไพบูลย์นี้ในทุกเมื่อ และเมื่อเข็มนาฬิกาหมุนไปถึงวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละครับท่านผู้ชม มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์น้ำผึ้งหยดเดียว ที่มันลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งเมื่อกลุ่มของคุณฟานนั้นตัดสินใจดีเดย์ครับที่จะเปิดแคมเปญล่ารายชื่อคนที่เทใบจองครั้งประวัติศาสตร์โดยตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10,000 คนเลยนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เพียงแค่ชั่วข้ามคืนนั่นนะครับ มันเหมือนเขื่อนแตกอ่ะมีคนแห่มาลงชื่อ แล้วก็เข้าร่วมมากกว่า 2,600 คน ตัวเลขนี้อาจจะดูยังไม่เยอะเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมครับ แต่ความน่าขนลุกมันอยู่ที่ความยากของการเข้าร่วมครับท่านผู้ชม เพราะว่าแบบฟอร์มที่คุณฟานแกออกแบบมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กดปุ่มยอมรับแล้วก็จบนะครับ แต่ต้องกรอกข้อมูลละเอียดถึง 29 ช่องเลยนะครับ คิดดูสิ ถ้าเกิดว่าสมาธิไม่ยาวหรือว่าใจไม่แข็งหรือว่าไม่เจ็บแค้นจริงๆเนี่ยใครกันแหละครับที่พวกเขาจะมายอมเสียเวลานั่งกรอกข้อมูลเยอะแยะขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ นั่นน่ะมันหมายความว่าทั้ง 2,600 กว่าชีวิตนี้เนี่ยคือของจริงแล้วครับ คือมนุษย์จริงๆ ที่มีความเจ็บปวดจริงๆ ไม่ใช่บอทหรือหน้าม้าที่ไหนเลย คุณฟานเองแกก็ถึงกับออกมาพูดด้วยความตื้นอะไรประมาณนะครับว่าเราอะกำลังยืนดูประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ถูกเขียนโดยคนตัวเล็กๆตลอด 140 ปี ของโลกยนตกรรมไม่เคยมีการรวมพลังคืนรถที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อน แกก็บอกนะครับว่าตอนแรกอะแกว่าจะขอสัก 500 รายชื่อแล้วก็ปิดรอบไปก่อนแหละครับ แต่กลายเป็นว่าเปิดปุ๊บทะลุไปไกลลิบลิ่วเลยผลกระทบที่ตามมามันรุนแรงเหมือนกับโดมิโนล้มทับกันเลยครับ มี รายงานว่ายอดคำสั่งซื้อใหม่ของ Xiaomi ในเดือนพฤศจิกายนมันก็ดิ่งลงเหวไปถึง 170% ราคาหุ้นนั้นก็ร่วงกราวร่วงลงไปครับทางบริษัทเองก็พยายามแล้วนะที่จะออกมาแก้ต่างนะครับเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าแม้ที่มันยอดตกลงไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากระแสข่าวลบๆในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นกระแสหรือเปล่าแต่พอพูดแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเอาน้ำมาราดกองไฟครับชาวเน็ตสวนกลับทันควันเลยว่านี่นะมันไม่ใช่กระแสลบแต่มันคือเพลิงพิโรธของประชาชนต่างหากเล่ามีคอมเมนต์หนึ่งครับที่ผมอ่านแล้วก็สะดุ้งเลยครับเขาเปรียบเทียบได้อย่างน่าหวาดเสียวครับนี่มันภาพจำของเอเวอร์แกรนด์ชัดๆเลยท่านผู้ชมจำวิกฤตอสังหาจีนได้ไหมครับที่เปิดให้คนนะครับเข้ามาผ่อนมาจองมาดาวคอนโดเอาไว้ก่อนทั้งที่แบบว่าคอนโดมันยังไม่สร้างเลยยังไม่มีตึกขึ้นสักหลังเลยครับแล้วสุดท้ายบริษัทก็ล่มลงไปกรณีนี้ครับเขามองว่ามันคล้ายกันเลยนะรถอ่ะยังไม่เห็นแต่บังคับให้จ่ายเงินเต็มจำนวนมันคือการที่แบบว่าขายของที่ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่านะ Pre-order ครับนี่คือคำถามที่สังคมจีนเองกำลังโยนกลับไปให้บริษัทครับแต่ที่มันตลกร้ายที่สุดเลยก็คือท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวิธีการแก้ปัญหาล่าสุดของค่ายรถยนต์คือการใช้ยุทธวิธีกำแพงผ้าใบครับคือแบบว่าหลังจากที่มีคนไปถ่ายรูปรถจอดตากฝุ่นมาแบบว่าแฉเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยทางบริษัทศูนย์ส่งมอบรถเขาก็เลยจัดการเอาผ้าใบสีน้ำเงินยักษ์ผืนใหญ่เลยครับมาขึงปิดล้อมรั้วมันซะเลยห้ามใครมองเห็นห้ามใครถ่ายรูปนะบล็อกเกอร์บางคนที่เคยแบบว่าไปถ่ายประจำเนี่ยถึงกับบทอุ๊บเลยครับว่าอ้าวไม่ดูซะแล้วไม่ดูกันดื้อแบบนี้เลยเหรอแล้วจะทำคอนเทนต์ยังไงเนี่ย <laughs> นะครับโอ้โหจริงๆแล้วรถที่จอดแบบนี้ผมว่ามันก็เป็นปกตินะครับเพราะว่าที่ประเทศไทยเราก็จอดกันอย่างนี้แหละครับแต่ว่ากำแพงก็สูงเหมือนกันนะการกระทำแบบนี้แทนที่จะทำให้เรื่องเงียบใช่ไหมครับกลับยิ่งทำให้คนสงสัยหนักเข้าไปอีกครับชาวเน็ตจีนก็เลยตั้งฉายาให้กับผ้าใบผืนนั้นแบบแสบๆไปกันเลยครับว่าผ้าคลุมแห่งความอัปยศเพราะยิ่งปรีดนะครับมันก็ยิ่งเหมือนกับเป็นการยอมรับไกลๆแหละว่าข้างในน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่นะแล้วมันก็สะท้อนเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยวิธีคิดในการแก้ปัญหาของบริษัทยักษ์ใหญ่มันอาจจะแก้ที่ภาพที่คนเห็นมากกว่าความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมจากเรื่องราวของผ้าใบสีน้ำเงินที่พยายามจะปกปิดความจริงเมื่อสักครู่นี้ครับล่าสุดนี้นะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าความพยายามที่จะปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือเองก็อาจจะไม่ได้ผลอีกแล้วเพราะเมื่อวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาเองครับคุณ Lei Jun CEO ของทาง Xiaomi นะครับก็ได้ออกมาประกาศทางเว็บหวยป่อด้วยตัวเองนะครับตอนนี้ทางค่ายมีฟีเจอร์ใหม่ครับที่ชื่อว่าเลือกรถที่มีในสต็อกเปิดให้บริการแล้วครับโอ้โหเฮ้ยฟังดูผ่านๆเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นข่าวดีใช่ไหมเราจะได้รถแล้วเฮ้ใครอยากได้รถอ่ะไม่ต้องรอแล้วนะมีของเลยแต่ถ้าเราครับลองสวมแว่นตาขยายส่องเข้าไปดูรายละเอียดลึกๆของรถในสต็อกเหล่านี้เนี่ยก็จะพบว่ามันคือส่วนผสมของรถหลากหลายประเภทครับตั้งแต่รถที่มีตำหนินิดๆหน่อยๆจากการขนส่งรถที่โรงงานซ่อมแซมมาจนเนียนกริบเหมือนใหม่ รถตัวโชว์และที่สำคัญที่สุดครับก็คือรถใหม่เอี่ยมที่ลูกค้าคนเก่าเพิ่งจะเทไปนั่นเองครับโดยเฉพาะทางค่ายเองเขาก็ใจป้ำนะครับสัญญาว่าจะส่งมอบให้ทันทีพร้อมกับประกันเต็มรูปแบบเลยในมุมมองของผู้สังเกตการณ์อย่างผมเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการยอมรับไกลๆนะครับว่าไอ้กลยุทธ์แบบนี้เนี่ยที่เขาเรียกกันว่า Hunger Marketing เนี่ยนะครับหรือการตลาดแบบยิ่งของขาดยิ่งอยากได้ที่เคยใช้ได้ผลชะงักนักแลในตอนแรกอะตอนนี้มันกำลังตีกลับอย่างรุนแรงนะครับจากที่เคยทำให้คนเขาหิวจนต้องแย่งกันอะตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนเขากินอิ่มแล้วก็เดินหนีทิ้งเงินมัดจำ 5,000 หยวนประมาณ 25,000 บาทไว้บนโต๊ะแล้วก็ปล่อยให้รถเหงาเต็มโกดังแฟนคลับบางคนเนี่ยถึงกับเปรียบเปยว่าอย่างเจ็บแสบเลยครับว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอาของใกล้หมดอายุมาเลหลังล้างสต็อกยังไงอย่างนั้นเลยและที่มันน่าเห็นใจผสมกับตลกร้ายก็คือบรรดาคนที่ยังถือใบจองแล้วก็รอคอยอย่างมีความหวังจู่ๆก็ได้รับสายโทรศัพท์กลิ้งกลิ้งนะครับจากพนักงานครับป้ายสายก็ถามด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นเลยครับว่าคุณพี่ครับคุณพี่สนใจมาเปลี่ยนรับรถรุ่น YU7TB ของเลยไหมครับแล้วลองนึกภาพตามไหมครับถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะของหายากแบบนี้เนี่ยใครได้รับสายนี้แบบก็คงดีใจจนเนื้อเต้นเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ปฏิกิริยากลับตาลปัตรเลยครับลูกค้ารายหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาปฏิเสธทันทีเลยนะเพราะว่าในหัวของเขาอ่ะมันมีแต่คำถามว่าทำไมของที่เคยแย่งกันแทบตายอ่ะจู่ๆถึงเหลือทิ้งขว้างได้ขนาดนี้นี่นะครับเขามีสติครับท่านผู้ชมแล้วพอเขาทบทวนดีๆเขาก็พบว่าไอ้ความเชื่อมั่นมันสั่นคลอนไปหมดแล้วหรือเปล่าทั้งแบบว่ามันมีข่าวของอุบัติเหตุบนทางด่วนฮันหุ้ยเรื่องสว่านเจาะโครงรถหรือเรื่องดราม่ามือจับประตูที่เมืองเฉินตูที่มันเปิดไม่ออกซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องความปลอดภัยแบบนี้นะครับเขาก็บอกเลยนะครับว่ามันยังมีคดีความที่แบบว่าแพ้ในศาลไหหนานอีกมันเลยทำให้เขาอ่ะนึกถึงสุภาษิตจีนบทหนึ่งครับที่บอกว่าสายน้ำที่พยุงเรือได้ก็คว่ำเรือได้เช่นกันดูเหมือนว่าหลังจากความสำเร็จถล่มทลายของรุ่น SU7 ทาง Xiaomi เองก็อาจจะเผลอตัวจัดการปัญหาด้วยความเย็นชาเกินไปหน่อยพอไม่เห็นหัวใจของผู้บริโภคผู้บริโภคก็เลยหมดใจซึ่งมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงตลาดรถมือสองที่ตอนนี้เรียกได้ว่าพังพินาศแล้วครับอันนี้มันก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตท่านนี้นะครับทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาลองฟังเสียงครวญครางจากพ่อค้ารถมือสองดูบ้างนะครับน่าเห็นใจมากเลยครับพ่อค้ารายหนึ่งนะครับก็บ่นอุบเลยครับว่าเขารับซื้อรถ Xiaomi SU7 มาในราคา 210,000 หยวนหรือประมาณ 1 ล้านบาทเลยนะเนี่ยเมื่อครึ่งเดือนก่อนครับกะว่าจะฟันกำไรหน่อๆเลยนะแต่ตอนนี้ครับตั้งราคาขาย 180,000 หยวนประมาณ 900,000 บาทนะครับยังไม่มีใครเดี๋ยวแลเลยเนี่ยมันเหมือนกับโดนปล้นชัดๆเลยการจะเจาะกระแสคุณเหลนรวยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายจริงๆเลยจริงๆครับท่านผู้ชมเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้มันน่าเห็นใจไหมล่ะเนี่ยซื้อรถมาเก็งราคาแล้วพอแบบว่าราคาตกไปโทษเขาอย่างเงี้ยหรือที่หนักกว่านั้นครับพอมีพ่อค้าอีกคนหนึ่งครับทำคลิประบายความในใจออกมาเลยนะครับเขาแบบว่าเขาบอกว่าคุยกับรถตัวเองตอนดึกๆอารมณ์มันเหมือนกับคนอกหักเลยครับเขาพูดกับรถว่ามาดิมาดิดึกแล้วไม่มีคนแกกับฉันมาคุยกันหน่อยฉันขอโทษนะเจ้าหนูฉันผิดเองแหละที่หวังว่าแกจะทำเงินให้ฉันได้ผ่านมาครึ่งปีแล้วเอ้ยยังจอดอยู่ที่เดิมอยู่เลยโอ้ยเหม็นหน้าจริงๆเลยเว้ยลดราคาไปต้อง3 รอบเลยนะลูกเพ่ไม่มีใครเขาจะพอใจเชิญออกไปได้หรือไงโอ้ยขาดทุนแล้วก็แล้วขอร้องนะครับมาเอามันออกไปทีใครก็ได้ครับตอนนี้ให้เงินผมขายหมดละไปสักทีเถอะโหนี่มันขำออกไหมเนี่ยไม่ใช่แค่พ่อค้าที่เจ็บใจครับเจ้าของรถตัวจริงก็นั่งน้ำตาตกในห้องแอร์เหมือนกันครับท่านผู้ชมอย่างเจ้าของรถรุ่น SU7 Max First Edition คนหนึ่งครับเขาก็บอกว่ารถเพิ่งจะได้มาแท้ๆแต่ตอนนี้เนี่ยราคามือสองก็ร่วงกราวไปเหลือไม่ถึง 240,000 หยวนหรือประมาณ 1.2 ล้านบาทครับดีลเลอร์บางคนนะครับบางเจ้าเนี่ยก็ให้ข้อมูลที่น่าตกใจว่ารถบางคันก็มูลค่าหายไปเกือบ 100,000 หยวนหรือประมาณ 500,000 บาทเลยครับทั้งที่เจ้าของยังไม่ทันจะได้จับพวงมาลัยเลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่าขาดทุนตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทนั่นแหละครับของจริงเลยนะเนี่ยถ้าท่านผู้ชมคิดว่าไอ้เรื่องการคืนใบจองหรือว่าราคารถรูดตกลงมามหาราชแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวแล้วนะครับผมอยากจะชวนมาดูอีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องตลกเลยดีกว่าแต่เป็นตลกที่ขำไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมขายขำทางการตลาดที่ทำเอาหลายคนต้องเกาหัวแกรกๆครับเรื่องนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทาง Xiaomi เขาเรียกกันว่าการทดสอบก่อนฤดูหนาวครับท่านผู้ชมเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการจัดทดสอบความอึดของรถ EV ที่เบจิงโดยมีผู้เข้าแข่งขันหลักๆก็คือ3เจ้าใหญ่นะครับก็คือ Tesla Model Y Li Auto L6 และก็พระเอกของเราครับ Xiaomi YU7 ผลปรากฏว่า Xiaomi ประกาศชัยชนะแบบใสสะอาดครับอ้างว่าวิ่งได้ไกลถึง 687 กิโลเมตรท่ามกลางสภาพอากาศที่เขาบอกว่าหนาวจัดท่าน CEO Lei Jun แกก็รีบออกมาฉลองคดีครับยกย่องให้รถของตัวเองเป็นราชาแห่งฤดูหนาวแดนเหนือฟังดูแล้วยิ่งใหญ่เกรียงไกรเลยใช่ไหมครับแต่ทว่าความลับมันไม่มีในโลกหรอกครับท่านผู้ชมงานนี้โบ๊ะแตกดังเพลงเลยครับเมื่อชาวเน็ตตาดีเริ่มจากสังเกตความผิดปกติได้อย่างแรกนะครับก็คือในคลิปนะครับเราจะเห็นคุณเหลนยืมตัวสั่นท่ามกลางหิมะแต่พอมองไปที่เทอร์โมมิเตอร์เอ้าอุณหภูมิมันโชว์หราที่10 องศากว่าเซลเซียสเอ้าบ้านเรานี่ถือว่าอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ หิมะไม่มีทางตกแน่นอนอุณหภูมินี้ชาวเน็ตก็เลยเกิดคำถามรัวๆเหมือนกับปืนกลเลยครับว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยทำไมไม่ไปทดสอบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มันหนาวจริงๆไปเลยล่ะจะมาบัญญัติศัพท์ใหม่ว่าทดสอบก่อนหน้าหนาวที่เจริงทำไมกันเนี่ยแถมยังมีคนตาดีไปเห็นฉากหลังแวบๆว่ามีรถดับเพลิงจอดอยู่ซึ่งกำลังทำหน้าที่ฉีดหิมะเทียมสร้างบรรยากาศอยู่ข้างหลังโอ้โหนี่มันกองถ่ายละครชัดๆเลยครับท่านผู้ชมแต่ก็ว่านะมันการตลาดครับคอมเมนต์คนหนึ่งครับเขาก็แซวมาเจ็บมากเลยครับว่า Xiaomi เนี่ยเก่งมากเลยนะไม่ได้สร้างแค่รถแต่สร้างฤดูหนาวขึ้นมาเองได้ด้วยโอ้โหความพีคยังไม่ได้จบแค่นั้นครับท่านผู้ชมมีคนไปจับผิดตัวเลขทางเทคนิคครับว่าเอ๊ะปริมาณประจุแบตเตอรี่ที่ใช้ทำไมมันสูงกว่าความจุแบตเตอรี่จริงๆถึง 19.7% ล่ะนี่พี่แอบพก power bank ยักษ์ไปด้วยหรือเปล่าและที่ตลกเลยก็คือ Tesla Model Y ที่เอามาเปรียบเทียบนี่นะครับไม่ได้ส่งมาแข่งอย่างเป็นทางการนะครับแค่เอามาวิ่งเทียบเฉยๆสุดท้ายรางวัลที่ได้มาก็มาจากองค์กรที่มีความสนิทชิดเชื้อกันเองชาวเน็ตก็เลยสรุปให้เสร็จสรรพเลยครับว่านี่มันมหกรรมชงเองกินเองมือซ้ายมอบรางวัลมือขวารับรางวัลชัดๆเลยครับนะครับโอ้เขาก็คิดคำมาแซะได้เนาะบางคนเขาก็บอกเลยครับว่าจากภาพลักษณ์ของสตีฟจ็อบส์เมืองจีนตอนนี้เนี่ยคุณเหลยก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นนักมายากลทางการตลาดไปซะแล้วครับและท่านผู้ชมครับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าแตกทางการตลาดนะครับแต่มันเชื่อมโยงไปถึงความปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมันก็เป็นปัญหาที่เขาบอกว่ามันสะสมมาเรื่อยๆนี่แหละครับจนทำให้คนเนี่ยแห่ไปคืนใบจองกันมันมาจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่เรื่องคุณภาพนี่แหละครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นลูกค้าหลักจนตอนนี้ชาวเน็ตจีนก็ตั้งฉายาให้พวกเขาน่ารักน่าชังเลยนะครับว่านักรบแถบสีเขียวฟังดูเท่ใช่ไหมครับ <laughs> Green Belt Warrior นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันหมายความถึงคนที่ขับรถพุ่งลงข้างทางไปจูบกับพุ่มไม้ริมถนนนั่นเองครับท่านผู้ชมคือแบบไม่ได้รักโลกนะแต่บอกว่าชอบไปดมพุ่มไม้ครับมันมีตัวอย่างเหตุการณ์ที่น่าสนใจหลายเคสครับอย่างเมื่อวันที่1ธันวาคมที่เมืองฟู่หยางรถรุ่น SU7 ก็ได้พุ่งเข้าไปเยี่ยมเยียนกับราวเหยียดกว่า100 เมตรครับกวาดเอารถชาวบ้านเสียหายไปกว่า10คันหรือเคสเมื่อวันที่24พฤศจิกายนปี2025ครับที่เมืองหนานหยางรถก็เสียหลักครับพุ่งไปเยี่ยมเยียนต้นไม้สภาพเนี่ยยับเยินเลยนะครับรถนะครับไม่ใช่ต้นไม้แต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดเลยก็คือไฟในรถนะครับมันยังติดแต่ประตูทั้ง4บานน่ะกลับล็อกตายเปิดไม่ออกซะอย่างนั้นแหละแล้วจินตนาการดูสิครับถ้าเกิดว่ามันมีประกายไฟขึ้นมาในรถอ่ะคนข้างในจะเป็นยังไงครับเนี่ยมันคือฝันร้ายชัดๆเลยเจ้าของรถบางคนอ่ะถึงกับตัดพ้อแบบตลกร้ายเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้น่ะไม่กล้าไปนั่งยองๆแถวพุ่มไม้ข้างทางแล้วครับเพราะว่ากลัวรถ Xiaomi จะส่งขึ้นสวรรค์ไปขอบคุณคุณ Lei Jun จริงๆที่ช่วยคัดกรองประชากรโลกทางอ้อมแหมมันคงเป็นแผนที่เขาไม่อยากให้ประชากรนั้นไปนั่งยองๆในต่างประเทศหรือเปล่าครับและล่าสุดที่มณฑลหูเป่ยครับมีเหตุการณ์ที่ทำเอาวงการประกันภัยเองก็กุมขมับคือรถ Xiaomi 4คันครับชนท้ายกันเองเป็นทอดๆชาวเน็ตเองก็แซวกันยกใหญ่เลยครับว่าโอ้โห เนี่ยนัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยมาครบตั้ง4ขาเลยตั้งวงไพ่นกกระจอกได้พอดีเลยเป๊ะแต่มันก็สะท้อนปัญหาในเรื่องของระบบเบรกครับที่มันอาจจะเอาไม่อยู่เมื่อต้องเจอกับแรงม้ามหาศาลกลายเป็นภาพสะท้อนที่ว่าบางครั้งครับการทำให้รถดูดีแล้วก็เร็วแรงอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการทำให้รถเบรกอยู่และปลอดภัยหรือเปล่านะเพราะขนาดรถยนต์ค่ายเดียวกันนะครับยังชนกันเองแบบนี้มันก็น่ากังวลใจเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องเบรกไม่อยู่หรือชนท้ายกันเองเมื่อสักครู่นี้นะครับระทึกใจไปแล้วผมอยากให้ลองมาดูเรื่องของผีหลอกกลางวันแสกๆกันบ้างครับเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับมีเจ้าของรถท่านหนึ่งครับแกก็โพสต์คลิปวิดีโอทำเอาคนดูเนี่ยต้องขยี้ตากันรัวๆเลยครับเพราะว่าในขณะที่แกกำลังหักเลี้ยวรถอยู่นะครับจู่ๆประตูรถฝั่งคนขับของแกก็เปิดพั่วออกมาเองหน้าตาเฉยเลยครับเจ้าของรถยืนยันเสียงแข็งเลยครับว่าสาบานได้เลยนะว่าผมน่ะไม่ได้ไปโดนอะไรเลยอยู่ๆมันก็เด้งออกมาแล้วมันก็ปิดสนิทด้วยขับไปประตูมันก็เปิดแบบนี้เองใครจะไปกล้าขับต่อละเนี่ยเจอแบบนี้เข้าไปชาวเน็ตจีนผู้เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ขันแบบเจ็บๆก็เลยมาแซวกันยกใหญ่เลยครับว่าโธ่นี่มันฟีเจอร์ลับชัดๆระบบขับขี่อัจฉริยะอาจจะยังไม่เสร็จแต่ว่าระบบควบคุมการเปิดประตูจากระยะไกลออนไลน์มันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแถมมันยังมีเคสของเจ้าของรถรุ่น YU7 อีกรายครับที่เพิ่งจะถอยออกมาเชยชมได้แค่50วันแต่พวงมาลัยก็เริ่มส่งเสียงร้องครวญครางแล้วก็สั่นเป็นเจ้าเข้าจากที่เคยเป็นสาวกเดนตายตอนนี้ก็เริ่มออกมาบ่นอุบแล้วครับว่าคุณเหลครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมเปิดประตูเข้าไปเหยียบเบรกสตาร์ทรถแต่หน้าจอเงียบกริบเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะแต่กล้องหลังไม่ทำงานขับเดินหน้าได้แต่หน้าจอไม่เปลี่ยนตามไม่มี HUD ไม่มีผู้ช่วยเช่า AI อะไรทั้งนั้นแล้วลองดูที่เบรกรถผมสิขับลูกระนาดไปแค่2ลูกมันก็ร่วงกาวลงมาเลยนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับเนี่ยมันเรื่องอันตรายนะครับท่านผู้ชมเจอแบบนี้เข้าไปบางคนน่ะก็ยังพยายามจะมองโลกในแง่ดีแบบยุ่นหยวนนะครับว่าเอานะเอานะเขาก็เพิ่งจะประกอบรถครั้งแรกแหละมีประสบการณ์ก็ให้อภัยกันหน่อยแต่เจ้าของรถอีกคันหนึ่งที่เพิ่งจะได้รับรถมา22วันแล้วเจอปัญหาระบบรวนไฟกระพริบเป็นดิสโก้เทคถึงกับส่ายหัวแล้วก็บอกว่าคุณภาพแบบนี้ผมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับสิ่งที่ผมว่ามันเจ็บแสบที่สุดแล้วก็สะท้อนอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งมากก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ครับไม่ใช่แค่คนนะครับแต่ลามไปถึง AI ด้วยเมื่อเจ้าของรถลองไปถามเสี่ยว AI นะครับผู้ช่วยอัจฉริยะประจำรถว่านี่เสี่ยว AI ช่วงนี้มันมีข่าวอุบัติเหตุรถของ Xiaomi บ้างไหมคำตอบที่ได้ก็คือเงียบกิ๊บครับน้องเสี่ยวไอตอบหน้าตาเฉยครับว่าไม่พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องเลยนะคะเอ๊ะคุณพี่ไปเอาข่าวแบบนี้มาจากไหนแต่พอลองถามคำถามเดิมแต่เปลี่ยนชื่อเป็นค่ายรถยนต์เทสลาล่ะโอ้โห น้องแกนี่ร่ายยาวพืบเลยครับ แบบว่าเป็นพรวนคล่องมากๆ มีอุบัติเหตุร้ายแรงหลายครั้งในช่วงนี้ แล้วพอลองถามถึงค่ายเอนโดนะครับ ก็ตอบฉอดๆเหมือนกันครับ จนเจ้าของรถถึงกับตัดพ้อออกมาด้วยประโยคที่ฟังแล้วจุกอกเลยครับว่าผมรับได้นะ ถ้าเจ้าของบริษัทจะโกหก ผมทนได้ ถ้าพนักงานจะโกหก แต่เมื่อไรที่แม้แต่ AI ที่สร้างขึ้นมายังถูกสอนให้เลือกปฏิบัติ และโกหกแบบนี้ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ ความเชื่อมั่นที่มันสั่นคลอนนี่นะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้หยุดแค่เรื่องของรถนะครับ มันก็ได้ลามไปถึงสินค้าอื่นๆอีกด้วยครับ มีบล็อกเกอร์คนหนึ่งครับเขาตื่นขึ้นมาเจอกับเรื่องช็อกโลกเลยครับ เมื่อทีวี Xiaomi สุดหรูหราราคาเป็นหมื่นหยวนของเขาอะมันเกิดอาการแยกร่างเองข้ามคืนครับ หน้าจอหลุดร่วงลงมาห้อยต่องแต่ง โชว์ไส้ในแผงวงจรให้ดูต่างหน้าทั้งที่เครื่องยังเปิดติดอยู่ชาวเน็ตเห็นภาพแล้วถึงกับแซวเลยนะครับว่าสงสัย Xiaomi อยากเปิดคอร์สสอนประกอบทีวีเราดูฟรีๆละมั้งว่าเขามีอะไรบ้างข้างในนะท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยตั้งแต่ประตูรถเปิดเองระบบรวนไฟท้ายหลุด AI เลือกข้างไปจนถึงทีวีจอหลุดมันนำเราไปสู่บทสรุปที่มันน่าเศร้ากว่าเรื่องยอดขายตกครับนั่นก็คือวิกฤตศรัทธาครับสิ่งที่กำลังผลักดันให้แบรนด์ยักษ์ใหญ่นี้มายืนอยู่ปากเหว ไม่ใช่แค่คู่แข่งที่เก่งกาจหรือสงครามราคาที่ดูเดือดครับ แต่มันคือเสียงเรียกร้องให้แฟนคลับที่เคยรักและภักดีที่สุดต่างหากนะครับ กลุ่มคนที่เคยมองคุณ Lei Jun เป็นเหมือนกับศาสดาและมองแบรนด์นี้เนี่ยเป็นเหมือนกับลัทธิความเชื่อ แต่เมื่อต้องเจอเข้ากับสารพัดปัญหาทั้งดีไซน์ที่ดูหรูหราคล้ายกับฝั่งรถยุโรป อุบัติเหตุที่หาสาเหตุไม่ได้ การทดสอบฤดูหนาวที่ถูกจับโบะและนโยบายการคืนเงินที่แข็งกร้าวความรักความศรัทธามันก็เหมือนกับแก้วครับพอมันร้าวไปทีละนิดทีละนิดสุดท้ายมันก็แตกละเอียด ผู้สนับสนุนที่เคยเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้ก็กลับกลายมาเป็นนักวิจารณ์ที่ฝีปากกล้าที่สุด เพราะไม่มีความเจ็บปวดไหน จะร้าวเท่ากับการถูกคนที่รักและเชื่อใจหักหลัง เมื่อศรัทธาพังลงไป ต่อให้เราครับเอาถ้วยรางวัลโชว์ไปอีกกี่ร้อยใบ หรือพยายามจะเรียกความทรงจำดีๆในอดีตแค่ไหนก็ตาม มันก็ยากนะครับที่จะกอบกู้ความรู้สึกเหล่านั้นกลับคืนมาได้